ดำๆ เราก็ต้องล้าง ชีวิตแม่บ้าน โอ้ย ทุกคนไม่ได้สบายแค่ เปิดอ่างล้างอ่างเสร็จแล้วเราก็จะลอยเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเล่นนี่แหละชีวิตแม่บ้าน เพราะว่าน้องรักเอา น้ำยาสไลด์ เอาน้ำยาสไลด์ใส่ลงไป ก็ต้องขัด ไม่งั้นนะ ก็จะเป็นคราบ นี่คือ ชีวิตแม่บ้านนะคะ โอ๊ยอย่า โอ๊ยอย่า โอ๊ยอย่าแป๊บนึง โอ๊ยอย่า แป๊บนึงพี่ บ้านตัวห้องน้ำรักษาชีวิตแม่บ้านอยู่ในห้องน้ำใช่ ชีวิตแม่บ้านอย่างเงี้ยนะพี่ โอ้ย มันลำบากนะ มันไม่ได้สบายนะใครจะบอกว่าสบาย ขัดห้องน้ำ ขัดอ่ะ ถ้าเราไม่ทำมันก็ ไม่ได้เด้อค่ะมันเป็นคราบสกปรก นี่แหละชีวิตแม่บ้าน มันบอกว่า โอเค ใช่ ต้องขัดให้สะอาดเลยพี่ ไม่สะอาดไม่ได้เด้อ ไม่งั้นก็แบบเนี่ยดูดิ น้องต้องขัดให้สะอาด น้องก็ ขัดอ่าง โอ้ย เนี่ยชีวิตแม่บ้านเนี่ยเห็นไหม ใครจะบอกว่าแม่บ้านสบาย แม่บ้านไม่สบายเลย <laughs> นี่แหละเห็นไหมชีวิตแม่บ้านเนี่ย มันต้องขัดถ้าไม่ขัดแล้วมันก็ เป็นร่องสกปรกตามอ่าง แม่บ้านของใช่แม่บ้านของจริงนะเนี่ย ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยมันจะเป็นร่อง ดำๆตรงขอบเขาจะเกิดเชื้อรา อันนี้แม่บ้านของแท้นะไม่ได้สร้างภาพนะ อันนี้พี่ก็ต้องพี่ราดน้ำยาอะไรพี่ไม่ใช้น้ำยาขัดห้องน้ำพี่ใช้น้ำยาสไลด์เพราะว่า น้ำยาขัดห้องน้ำไม่ได้เพราะว่าพี่ต้องละเลง พี่ขัดพี่ต้องละเลงค่ะละเลง ก็ดูดิ ต้องนั่งขัดไง ของแท้เลยเพราะไม่งั้นน่ะต้องใช้น้ำยาสไลด์ใช่ไหม แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ต้องมาขัดไม่งั้นมันก็สกปรก อ่างน้ำเนี่ยมันจะเป็นคราบ เราอ่างคราบขี้ไคลคราบอะไรของเรานี่แหละ โอ๊ย เดี๋ยวบอกว่าเจ๊หมดแรง นี่แหละการทำงานบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ ขอดู โอ้ยส่วนลดบ้าบอเลยล่ะไม่ได้ขายของ สาและ พี่เป็นลุงดูแลบ้านให้หนูด้วยหนูขัดห้องน้ำอยู่ แม่สอน เมื่อคืนตอนนี้อยู่แถวกำแพงเพชร เดินกลับจากแม่สอด พี่เป็นลุง ดูบ้านให้หนูด้วยนะหนูขัดห้องน้ำอยู่ เนี่ยดู <laughs> หนูขัดห้องน้ำอยู่